ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ยายทวดกลับมาเกิดเป็นลูก เนย โชติกาเริ่มคิดแล้ว หลังคนทำนายทักลลินคือยาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ดาราสาวเนย โชติกา ก็เพิ่งจะทำให้สาวๆหลายคน พากันอิจฉาทั้งไทม์ไลน์ หลังจากที่เจ้าตัวได้โพสต์คลิปเผยโมเมนต์หวาน นาทีที่สามีคุณอาร์ม จันสิริ ให้เครื่องเพชรชุดใหญ่เป็นของขวัญ รวบยอดถามเทศกาล ทั้งปีใหม่ตรุษจีนและวาเลนไทน์ แถมปีนี้สาวเนย เพิ่งจะควงคุณสามีไปล่องเรือหรูท่ามกลางวิวกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ฉลองความรักหวานครบรอบ สิบสาม ปีเต็ม นับตั้งแต่ทั้งคู่เริ่มคบหาดูใจกันมา กระทั่งแต่งงานใช้ชีวิตคู่ และให้กำเนิดทายาทน้องอคิน มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ สวยรวยเก่ง แถมทำหน้าที่แม่ได้อย่างดีเยี่ยม สำหรับนักแสดงสาวเนย โชติกา หลังจากที่แต่งงานกับสามีไฮโซอาร์มจันสิริมณีฉาย ก็มีพยานรักด้วยกันถึงสองคน คือพี่อคินและน้องลลิน ซึ่งแม่เนยก็เลี้ยงบุตรเองกับมือ หนูน้อยก็เติบโตมาสมวัยน่ารักน่าเอ็นดู เป็นที่รักของแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมือง ล่าสุดเนย โชติกาได้มาอวดภาพน่ารักของน้องลลิน สาวน้อยอารมณ์ดีวัยสองขวบ พร้อมแคปชั่นระบุว่า คนทำนายเคยทักว่านางเป็นยายทวดมาเกิด แม่ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่พอทรงผมนี้เริ่มคิดละ เหมือนมาก ด้านแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์เอ็นดูสาวน้อยกันอย่างมากมาย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ